สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พบกันอีกแล้วช่อง CDR Channel by Chadarak แหม แล้ววันนี้เราก็จะพาลูกค้ามาทำความรู้จักหินอีกหนึ่งชนิด จริงๆเรามีเยอะมากเลยนะหินดูดิโกดังของเราตอนนี้
ใช่ค่ะ แน่นมาก
แน่นมากลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาชม
เข้า เข้ามาชมหินของเราได้ที่โกดังของเราตั้งอยู่ที่พระรามสองซอยร้อยนะคะ
ใช่
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหินหรือว่าต้องการให้เราแนะนำหินตัวไหนก็สามารถ
อ่า
inbox เข้ามาได้หรือว่า
แต่ แต่จะกระซิบบอกลูกค้านิดนึงนะคะ เราไม่มีสาขาย่อยนะ
เรามีสาขาเดียว
เรามีสาขาเดียวนะคะไม่มีสาขาย่อย
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะนั้นเนี่ยลูกค้ามาหาได้หาเราได้ที่โรงงานได้เลยนะคะ ตอนนี้สต็อกคับคั่งแล้วก็แน่น
ใช่ค่ะ แน่นมากมีแต่หินตัวใหม่ๆ
เออตัวตัวก็แน่นนะตัวคนขายก็แน่น
ค่ะ
เออตัวสต็อกก็แน่น วันนี้เราจะพาลูกค้านะคะ มาชมหินอีกหนึ่งตัวที่
ใช่ค่ะ
มีความไฮไลท์แล้วก็พิเศษสุดๆ แล้วพิเศษกว่านั้นคือมีการสั่งจองล่วงหน้าเป็นเวลาแบบ
สองปี
สองปีสองปี
เราเรารอมาตลอดเลยรอวันนี้มาตลอดเหมือนมีความหวังว่าเราจะได้ตัดหินตัวนี้เข้าไปติดตั้งวันไหนเพื่อที่จะให้ลูกค้าเออ เพื่อนเพื่อนทุกคนได้ดู
ค่ะ
ค่ะ ก็คืออันเนี้ยค่ะเรารอมาสองปีเพื่อที่ว่าถ้าได้ตัดเนี่ยเราจะได้ให้ลูกค้าทุกคนได้ชมกันถึงความอลังการของหินตัวนี้พี่ได้
อ่าฮะ โอ้ อลังมาก
มันต้องแบบถ้าทุกคนได้เห็นจะแบบเออสมสมการรอคอยมากที่ตัดแล้วก็ไปติดตั้งจุดเนี้ยค่ะอยากอยาก
ใช่ ใช่
present ว่ามันสวยมาก
มากเนาะตั้งแต่เรานำเข้ามาลงเข้ามาปุ๊บเนี่ยลูกค้าเนี่ยคนนี้ walk in เข้ามาเลยแล้วเจอเนื้อคู่เขาโดยอัตโนมัติเลยค่ะและหินตัวนี้คือหินชื่อว่าหินอะไรคะ
ใช่ กาลากาตา
Go Go
โกคือโกมากจริงๆใช่ค่ะแล้วก็ถ้ามองหินนิดนึงอ่ะมันมันจะเป็นเหมือนรูป
Go ก็คือทอง ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
ราศีใช่ไหมที่เราที่เราโพสต์ใน
เป็นราศีใช่ใช่
ไอ จี เนี่ยแล้วลูกค้าแบบ
ใช่ค่ะ
inbox เข้ามาเยอะมาก
เข้ามาแบบเยอะมาก
เพราะว่าเป็น
ตอนนี้ตั้งแต่ลงไปคือจองหมดแล้วนะพี่ต่าย
หมดเที่ยง
หมดเกลี้ยง
ใช่
เป็นเพราะว่ารูปเนี้ย
รูปราศี
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
เออเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูปึ้งไปซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่ากาลากาตาโกหน้าตาจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะป้า
สวยงามแค่ไหนไปค่ะ โอ้ย
มาแล้ว
นี่มาถึ แล้ว
โห
แทน
นี่
นี่เขาเรียกว่า Calacatta Gold
ใช่โก
จริงๆหินตัวนี้ Calacatta Gold มาจากประเทศอะไรคะคุณแต้ว
อิตาลีค่ะหิน
มาจากอิตาลีนะ
ใช่ค่ะ อิตาลีแท้ๆเลย
เออ
เนื้อใสมากเลยนะพี่ต่าย
ใช่ หินตัวนี้มาจากประเทศอิตาลีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมเขาถึงเรียกว่า Calacatta Gold คะคุณแต้ว
กาลากาตาโกก็คือชื่อเขาบอกอยู่แล้วค่ะ
อ่า
คือโกเนี่ยก็คือที่มาของคำว่าสีทองคือในเนื้อหินในกาลากาตาก็จะมีสีทองสลับคือแร่ของเขาเนี่ยจะชัดมากเลยนะคะพี่ต่าย
อ่า ทองนี่นะ อ่า
คือไม่ได้ทองแค่ช่วงแรก
อ่า
คือมันจะมีเนื้อของเขาเนี่ยค่ะไอ้ช่วงใสๆเนี่ยก็จะแบบออกทองเหมือนกัน
อ่าใช่เราก็จะเห็นเป็นสีทองแล้วก็
ใช่
มีเส้นสีเทา
สลับ
สลับกันนะคะกาลากาต้าจริงๆแล้วมันก็จะมีหลายแบบจะมีหลายเกรดเลยค่ะก็คือจะมีตั้งแต่ราคาถูกยันแพงเลยซึ่งหินตัวนี้สงวนราคาของเราอยู่ที่เท่าไหร่จ๊ะบล็อกนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้เอ่อราคานะคะอยู่ที่
ลูกค้าอาจจะอยากรู้
สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะต่อตารางเมตรนะ
เย้ แล้วมันมันมันทำไมมันแพงกว่าหินทั่วๆไปคุณแต้ว
คือราคาค่ะอย่างที่บอกนะคะ หินกาลากาตาโกค่ะพี่ต่ายชื่อเหมือนกันราคาจะต่างกันอยู่ที่
อืม ลวดลายเนาะ
ลวดลายของหินแต่ละบล็อกอย่างตัวเนี้ยเขาแพงด้วยความที่สีทองแล้วก็คือความละมุนของหินแผ่นเนี้ยค่ะ
อ่า ใช่นี่
คือทั้งแผ่นเขาคือสวยในตัวของเขาเลย
ค่ะ
อันนี้คือข้อแตกต่างของราคาหิน
ใช่ อือฮึ
กาลากาตาโกแต่ละบล็อกค่ะ
ซึ่งผนังหินของกาลากาตาโกเนี่ยอย่างที่ที่เราเราเคยแนะนำไปนะคะว่าถ้าหินราคาสูงเราอาจจะเอาไปไว้ตรง Public Area ที่เป็นจุดเด่นๆของบ้านเลยอย่างเช่นโถงตรง living หรือตรงผนังทีวี
ค่ะ
แล้วแต่เลยค่ะคือมันจะใช้แค่ไม่ไม่ได้เยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าราคาค่อนข้างสูง
ใช่ค่ะ
ใช้ก็จะใช้ได้นิดหน่อยเพื่อเป็น decorate แต่แต่คิดว่าบ้านหลังไหนนะคะที่มีตัวเนี้ยเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยจะบ่งบอกถึงความ luxu มาก
สุดๆใช่
อ่าสุดๆแล้วก็วันนี้เราก็ไฮไลท์มากเลยเราก็เอาหินทั้งหมดเนี่ยกาลากาตาโกของเราทั้งหมดเนี่ยมาตัดเนี่ยสองงานด้วยกันนะคะทั้งหมดหก
ใช่ค่ะ
slab เนี่ยมูลค่ากี่ล้านเนี่ย
โห
เยอะมากซึ่งต้องใช้ความชำนาญแล้วเราก็ต้องฝึกฝนอย่างดีเลยนะ
อลังการมาก คือต้องนั่งเฝ้าเลยค่ะ
เฝ้าเลยเพราะว่าถ้าหินลูกค้าเนี่ยแตกหักเสียหายนี่คือหาไม่ได้แล้วนะ
ใช่ค่ะ
กาลากาตาโกที่เรากำลังจะนำเข้ามาเนี่ยตอนนี้ลวดลายไม่ใช่แบบนี้ด้วย
ใช่ แบบนี้คือหมดแล้ว
ไม่มีแล้ว
เนี่ย อย่างที่หนูบอกพี่ต่ายอะว่า
อืม
มัน เอ่อ หินนะคะ เขาจะเป็นเหมือน
เฮ้ยโอ้โห
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
เขา
เห็นไหมอันนี้คือข้างหนึ่งนะ
นี่ไง
อันนี้คือหนึ่งข้าง แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งข้าง เดี๋ยวเวลาเขาวางอะทุกคนจะเห็นว่าต่อลายออกมาแล้วเหมือน ราศี
ราศีมีนป่ะราศีอะไรอ่ะที่เป็นราศีเป็นเขา
ละ ราศีมะแม่อะทุกคนราศีอะไรอะ
เออ
ราศีมะแม่ แพะแพะ
แอะ แอะ เป็นรูปเขาอะ เขาควายอะ
เส้นทอง
ราศีอะไรมีนเหรอ
ราศีเมษใช่
เมษเหรอ เมษ ลูกค้าท่านใดที่เกิดในราศีเมษนะคะ สามารถสั่งซื้อหินตัวนี้ได้เลยนะคะ พอเราเอาหินเนี่ยออกมาไดเลแล้วนะคะ ก็จะรู้ความจริงแล้วว่าคือตอนนี้ลายไม่ต่อ เนื่องจากว่าลายเราต้องดึงลายตรงนี้ค่ะให้ให้ให้มันได้มุมต่อออกมา book match ออกมาแล้วมันจะสวย แต่ตอนเนี้ยคือมันกลายเป็นว่าแผ่นเนี้ยลายได้แผ่นนี้ลายมันจะต้องตกลงมาอีกประมาณสิบเซน อาจจะต้องมีการ เปลี่ยนสแลบหรือแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนว่าสิ่งที่ไซส์ที่เขาจะใช้เนี่ยลายมันมันค่อนข้างหนีเยอะแล้วตัดออกมามันไม่สวยจะเอายังไงต่อไปค่ะ มาแล้ว มาแล้วอีกหนึ่งแผ่นนะคะเดี๋ยวจะได้เลผนังที่สองผนังแรกไปแล้วไปผนังที่สองโอ้ โกมากอันนี้จะบอกว่าลูกค้าเนี่ย จองหินไว้ข้ามปีเลยนะคะ สี่ สามสองหนึ่งโอ้
Oh my God!
โอ้โห หวาดเสียวมาก คือจะบอกว่าจริงๆแล้วหลักการเลยนะคะก็คือถ้าเราวางตำแหน่งไม้เนี่ย ไม่เสมอกัน คือเอาหินวางลงปุ๊บเนี่ยมันอาจจะทำให้หินเนี่ยบิดตัวนะคะแล้วก็ทำให้หินเนี่ยลั่นแล้วก็แตกตามสายแร่ได้นะคะเพราะนั้นเนี่ยต้องมีความชำนาญค่อนข้างสูงเลยนะคะ ก็ผนังนี้จะเป็นผนังที่สองนะคะเป็นผนังเอ่อเอ่อวางทีวีนะคะก็กำลังวัดแล้วก็ไดคัตไปใช่ไหมคะพี่ปูไซส์มันเป็นไซส์อะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ เป็นไซส์เมตรสี่สิบห้าคูณเมตรสี่สิบอันนี้ลูกค้าเขาหารให้มันเป็นชิ้น
อ๋อ
เป็นสี่ชิ้นในหนึ่งผนัง
สี่ชิ้นเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าด้วยด้วยการ ติดตั้ง ติดตั้งจะ ติดตั้งง่ายกว่าแผ่นใหญ่
เราได้ตัดหินกาลากาตาโกออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะลูกค้าจะเอาไปทำเป็นสองผนังก็คือจะมีผนังหัวเตียง แล้วก็ผนังห้องครัวค่ะ ชุดนี้จะเป็นหัวเตียง หัวเตียงก็จะมี เราเราอันนี้เราขอแบ่งลูกค้าให้ให้เป็นสี่ชิ้นนะคะ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่คือตอนติดตั้งเนี่ยจะได้รูปแบบนี้เลย อย่างที่บอกอะค่ะ ข้อดีของกาลากาตาโกชุดนี้นะคะ กาลากาตาโกโกตรงที่เป็นเส้นทองคือสีทองเด่นมากทุกคนดูโอ้โหอลังการสุดๆ อันนี้คืองานที่สำเร็จแล้วนะ โอ้ my god แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราไดเลคำว่าไดเลก็คือวางต่อลายเช็คความถูกต้องของลวดลายหินที่จะมันจะขึ้นติดตั้งของลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทำการลงน้ำยาแล้วก็ทำความสะอาดหน้าหิน แล้วก็มีการเก็บรอยของหน้าหินเนี่ยค่ะเพื่อให้หินเนี่ยดูเงาแล้วก็ ลงน้ำยาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะให้ทางทีมงานทำการลงน้ำยาแล้วก็เช็ดความสะอาดก่อน เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันว่าชุดนี้ถ้าส่งเข้าหน้างานแล้วติดตั้งเนี่ย ผลงานจริงจะเป็นยังไงคะต้นคลิปที่เราบอกไว้ว่าหินตัวนี้ค่ะ ลูกค้าเนี่ยมองว่ามันเป็นเขา เหมือนเขาเขากวางอะค่ะ คือเป็นเขากวาง แต่ตอนนี้หลังจากที่เราตัดออกมาแล้ว มันเป็นเหมือนรูปหัวใจเนาะทุกคนเดี๋ยวให้ทางกราฟิกเขาทำแผงขึ้นมาโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ เป็นรูปหัวใจเลยโห สวยมากเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็คือมานั่งรอลูกค้ายังไม่ถึงเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมพร้อมกัน
ใช่
แล้วเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะสวย
คัน
แค่ไหน นะ
จ้ะ
จ้ะ ไป ห้องไหนนะที่
หนึ่งสองสามจ้ะ
โอ้หนึ่งสองสามไป
โอ้ ห้องนี้
เสร็จแล้ว
เข้าก่อนเจ้าของเลย โอ้
ห้า
เปิดยังไงอะ เปิดยังไงอะ
A few moments later.
นี่ โอ้โห
หนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้งเอาไปเลย
โอ้โห สวยมาก เป็นโถงในส่วนของ ห้องอะไรจ๊ะ ห้องนี้
อันนี้ห้องครัวค่ะ ผนังห้องครัว
ห้องครัว ผนังห้องครัว ยังใช้กาลากาตาเลยอ่ะ คิดดูดิ
เราขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะคะ
สะพรึง ห้องนี้นี่คือเรียวๆเลยนะคะ คือเขาก็ยังไม่ได้ติดตั้งพวกเฟอร์นิเจอร์หรือทำอะไรมากมายเนาะ
ใช่
คือแค่มีหินก็อลังการแล้ว
ใช่คือตอนตอนที่มาตอนแรกนะคะ ผนังเนี้ยเป็นผนังที่แบบโล่ง แล้วก็คือเป็นเป็นพื้นสีนี้เลยพี่ต่าย พอติดหินตัวนี้เข้าไปแล้วดู
สะพรึงมาก
ดูดูดูสวยดูอลังการไปเลยเนาะ ดูแบบ ใหญ่อะยิ่งใหญ่อะมันเหมาะกับห้องชุดแบบอย่างนี้มากเลย
ทุกคน
พี่ต่ายไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะจ๊ะ
จ้ะ
มีอีกหนึ่งห้อง
ฮะ
ในห้องนอน ขออนุญาตเคาะประตู
มีใครอยู่นะ
เดี๋ยวพาทุกคนไปดู
อ่ะ
เป็นผนังหัวเตียง
โอ้
มันจ้าซะเหลือเกิน
สวยมาก
นี่เลยจ้า
สวยมากเลยนี่เรานอนไปแล้วก็เราก็ดื่มด่ำ ความอลังการของหิน
สวย
สุดๆสุดๆเลยอ่ะ เนี่ยนอนไปแล้วก็ แอบหินไปด้วยนะ
ใช่ ตัวนี้นะคะคือเป็นผนังหัวเตียงนะคะ คือตอนแรกเนี่ยลูกค้าตรงเนี้ยลูกค้าไม่ได้จะให้เราพับกรอบเข้าไปหรอกค่ะ คือตอนแรกจะให้เอาแค่ผนังเนี้ยเสมอไปเลย แต่ทีนี้ลูกค้าบอกว่าไม่งั้นตรงเนี้ยมันก็จะดูเหมือนเป็นเป็นโล่งไปเลย ก็เลยโทรไปบอกเราอีกว่าเออคุณแต้วพอจะทำให้มันพับต่อลายกันไปได้ไหม ทางเราก็เลยดูวัดขนาดแล้วมันสามารถพับเป็นกรอบได้ เราก็เลยต่อตรงเนี้ยให้ลูกค้าแล้วก็ต่อลายทั้งผืนเลยค่ะ
ห้องนี้
อันนี้เป็นส่วนผนังหัวเตียง
สวยสะพรึง สวยสะพรึงกระดึงตึงโป๊ะมากเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นผนังหัวเตียงเนาะแล้วก็เดี๋ยวลูกค้าก็จะเอา เอ่อ
ที่นอน
ที่นอนมาปึ้งชนหัวปั้งเข้าไป แล้วก็นอนฝัน คือการากาต้าชุดนี้จะบอกว่า แย่งชิงนะ
ใช่
แย่งชิงกันมากเลยลูกค้าจองมากี่ปีแล้วนะ
สองปีเต็มๆเลยค่ะ อย่างที่แจ้งไว้นะคะ คือตัวเนี้ย
เออ
หลังจากที่เรานำเข้าแล้วพี่ต่ายคือลูกค้าเห็นของเราที่เราลงในใน
อืม
Facebook
อือฮึ
ตอนนั้นหินที่นำเข้ามาเราจะลง Facebook ให้ลูกค้าได้ชมอะไรที่มันขึ้นมาใหม่ๆแล้วลูกค้าเจ้าเนี้ยค่ะ
อ่า ใช่
ก็คือพอไปเห็นปุ๊บเขารู้สึกว่ามันเป็นเนื้อคู่เลยพี่ต่าย
อืม อ่า
คือแบบ
เขาเจอเนื้อคู่
ผมเอาผมเอาเลยจองเลยครับหกแผ่น
จองเลยครับโอ้โห
แล้วก็แบบสำคัญเลย
ใจสดหมดเชื่อด้วย
ใช่
ใจสด
คือมันคงจะเป็นเนื้อคู่ของเขาจริงคือพอมามาถึงแล้วทุกอย่างคืออย่างที่บอกอะค่ะ
อืม
ผนังเนี้ยค่ะ ใช้พื้นที่หินอะแทบหมดเลยนะพี่ต่ายไม่เหลือเศษเลย
ไม่เหลือเศษเลยเนาะ
ใช่เต็มผนังพอดีเลย
เราก็จะต้องฝากฝาก ลูกค้านะคะท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาที่โรงงานของเราได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพระรามสองซอยหนึ่งร้อย
อยู่ที่พระรามสองซอยหนึ่งร้อย ก็จะเจอเราสองคนบ้างหรือไม่เจอกันบ้าง แต่ก็จะมีทีมงานเนาะช่วย
คอยรับ
คอยรับคอยดูแลให้ตลอด
ใช่ค่ะ
แต่ที่สำคัญอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคะแล้วก็กดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งไว้นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดติดตามช่องทางหรือว่าหินตัวใหม่ๆที่เราจะลงให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ
อืม ใช่ อันนี้คือรีบจับจองนะคะ ของมาปุ๊บรีบจับจองเลยค่ะ แป๊บเดียวหมดจริงๆเพราะว่าของสวยจริงๆ
ใช่ค่ะ
เราคัดมาจากเมืองนอกแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่า วันนี้ต้องขอตัว เอ้ยไม่ใช่
อ๋อ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะลูกค้า
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเจออะไรกันอีก เราจะไปทำอะไรกันอีก อย่าลืมติดตามนะจ๊ะ
กดติดตามไว้ ค่ะ
วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บาย สวยงาม เยี่ยมพูดว่าอะไรนะไม่ได้ฟัง
ให้แกล้งตกใจแล้วแบบมาแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ้าว โอเค ตึง ที่ล็อบบี้ ไอ้ล็อบบี้ของลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ